สำหรับวิธีการหาฐานนิยมในวิธี 2 นะครับ ก็คือการใช้สูตรนั่นเอง ฐานนิยมเท่ากับ L บวก I คูณกับ D1 ส่วนด้วย D1 บวก D2 นะครับ L คือขอบล่างของชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบก่อนว่าชั้นไหนที่มีฐานนิยมโดยสังเกตดูจากความถี่สูงสุดนะครับ ว่าชั้นใดที่มีความถี่สูงสุดแสดงว่าฐานนิยมอยู่ในชั้นนั้น I คือความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ D1 คือผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นที่มีฐานนิยม กับความถี่ของชั้นที่มีค่าของข้อมูลต่ำกว่า ซึ่งอยู่ติดกัน D2 คือผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นที่มีฐานนิยม กับความถี่ของชั้นที่มีค่าของข้อมูลสูงกว่า ซึ่งอยู่ติดกันนะครับนักเรียนอาจจะงงว่า D1 คือ D2 คืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูในตัวอย่างที่ 27 กันสำหรับในตัวอย่างที่ 17 นะครับ ก็ใช้ข้อมูลจากตัวอย่างที่ 16 นั่นเองนะครับ เราก็ดูว่าฐานนิยมอยู่ในชั้นใดนะครับ ให้สังเกตจากความถี่นั่นเองนะครับ ความถี่ก็คือจำนวนนักเรียนที่มีความถี่มากสุดก็คือในชั้นนี้นั่นเองก็คือ 10 แสดงว่าฐานนิยมอยู่ในชั้นที่ 21 ถึง 23 เสร็จแล้วเราก็มาใช้สูตรฐานนิยมเท่ากับ L บวก I คูณกับ D1 ส่วนด้วย D1 บวก D2 นะครับ D1 D2 คืออะไรนะเมื่อกี้บอกแล้วว่า D1 คือผลต่างนะครับระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ก็คือชั้นนี้นะครับ กับความถี่ชั้นก่อนหน้านะครับ ซึ่งเราก็คือเอามาลบกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ D1 นะเท่ากับ 7 คือเอา 10 มาลบกับ 3 D2 คืออะไรนะครับ D2 ก็คือผลต่างระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่กับความถี่ชั้นถัดไปนะครับ ก็คือชั้นนี้ แสดงว่า D2 เราก็คือ 10 ลบ 6 ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแทนในสูตรฐานนิยม เท่ากับ L คือขอบล่างนะ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ก็คือ 20.5 บวก I คือความกว้างอันตรภาคชั้นนะครับ ก็คือเอาขอบบนลบขอบล่างก็คือ 23.5 ลบด้วย 20.5 ก็คือ 3 นะครับ หรือในกรณีก็คือเอา 23 ลบ 21 แล้วก็บวกกับ 1 นะครับ เสร็จแล้วก็มาแทนค่า d1 ก็คือ 7 แทนค่า d1 อีกทีหนึ่งซึ่งบวกกับ d2 ก็คือ 4 ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 20.5 บวกด้วย 21 ส่วนด้วย 11 20.5 นะครับ 21 ส่วนด้วย 11 นะครับ ก็ประมาณ 1.909090 ซ้ำนะครับ ก็ครูก็ประมาณ 1.91 นะครับ โดยประมาณเนาะนะครับ 20.5 บวกด้วย 1.9141 นะครับ ก็คือประมาณ ดังนั้นเราจะได้ฐานนิยมนะครับ ในข้อนี้นะครับ ก็คือประมาณ 22.41 ปีนั่นเองนะครับ